วันนี้นะคะแตนก็มีโอกาสได้มาหาพี่แอลนะคะพี่แอลเนี่ยเป็นแฟนเพลงแฟนคลับที่ติดตามแตนเป็นระยะเวลายาวนานมากเกือบ 20 ปี ตั้งแต่แตนทำเพลงมาใหม่ๆจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยแตนยังมีมิตรภาพที่สำคัญที่ดีมากๆจากพี่สาวคนนี้มาโดยตลอด การที่แตนเป็นนักร้องแล้วขาดแฟนคลับ มันก็คงจะไม่มีความหมาย ขาดแฟนเพลงก็จะคงไม่มีความหมาย วันเนี้ยเป็นวันที่แตนจะต้องมาให้กำลังใจพี่แอลให้ได้ เพราะว่าพี่แอลนั้นน่ะประสบอุบัติเหตุจากการตกบันไดจากการปีนต้นไม้เพื่อไปตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็ตกบันไดร่วงลงมาทำให้สะโพกด้านขวาของพี่แอลเนี่ยกระดูกสะโพกหัก วันนี้แตนก็เลยเสิร์ฟกำลังใจถึงบ้าน โดยนำกระเช้าผลไม้แล้วก็นำนมของเล็กๆน้อยๆมาเยี่ยมพี่แอลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมอวยพร แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แอลหรือว่าพี่สาวคนนี้นะคะของพวกเราแฟนคลับทุกคนนะคะ เรามาเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แอลกันค่ะ
แล้ววันนี้นะคะตั๊กแตนก็จะออกไปเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่งเป็นแฟนคลับของตั๊กแตนเองนะคะ ซึ่งติดตามตั๊กแตนชลดามาเป็นระยะเวลายาวนานหลากหลายปีแล้วนะคะ นั่นก็คือพี่แอลนะคะ พี่แอลเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่แอลมาตามแตนไม่ได้ เพราะว่าพี่แอลเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะ ตกบันไดจากการขึ้นไปตัดต้นไม้แล้วพี่แอลอายุเยอะแล้วด้วย แล้วพอตกลงมาเนี่ยก็เลยมีปัญหากระดูกที่สะโพก ซึ่งก็ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด แล้วก็ตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่ที่บ้าน เดี๋ยววันนี้แตนกับทีมงานนะคะก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่แอลกันนะคะไปเยี่ยมเซอร์ไพรส์นะคะเพื่อไปให้กำลังใจพี่แอลเพราะว่าพี่แอลไม่เคยลืมแตนเลย ไม่ว่าแตนจะมีงานแถลงข่าวอัลบั้มใหม่งาน meeting งานอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านมาแล้วพี่แอลก็ไม่เคยลืมแตนนะคะ ซึ่งวันนี้ช่วงเช้านะคะ พี่เขาเนี่ยเข้าผ่าตัดสะโพกเนื่องจากพี่ประสบอุบัติเหตุ ใช้บันไดพาดขึ้นต้นไม้บันไดล้ม คนล้มลงมาทำให้สะโพกด้านขวาเนี่ยกระดูกร้าวนะคะ หมอบอกว่าต้องผ่าตัดใส่เหล็ก ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเดินไม่ได้นะคะ เหตุนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ เนื่องจากแตนเนี่ยงานเยอะมากในช่วงนี้นะคะ แตนก็เลยแบบว่า ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมพี่เขานะคะ แล้วก็วันที่ 5 ที่ผ่านมาทักมาใน Facebook ว่าอยากมาหาแตนนะ แต่ก็มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่ 17 ที่ผ่านมาก็วันเกิดแตนก็มาไม่ได้อีก แต่พี่ไม่เคยลืมนะ พี่ส่งใจมาอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเรารับรู้ได้ตลอด คือพี่เขาแบบส่งใจถึงเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ใจเขาอยู่ที่เราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เนี่ยแตนจะเข้าไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้าน ซึ่งบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ส่วนจะมีใครไปด้วยนั้นเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ไป นี่แล้ว
วันนี้นะคะแตนก็มีโอกาสได้มาหาพี่แอลนะคะพี่แอลเนี่ยเป็นแฟนเพลงแฟนคลับที่ติดตามแตนเป็นระยะเวลายาวนานมากเกือบ 20 ปี ตั้งแต่แตนทำเพลงมาใหม่ๆจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยแตนยังมีมิตรภาพที่สำคัญที่ดีมากๆจากพี่สาวคนนี้มาโดยตลอด การที่แตนเป็นนักร้องแล้วขาดแฟนคลับ มันก็คงจะไม่มีความหมาย ขาดแฟนเพลงก็จะคงไม่มีความหมาย วันเนี้ยเป็นวันที่แตนจะต้องมาให้กำลังใจพี่แอลให้ได้ เพราะว่าพี่แอลนั้นน่ะประสบอุบัติเหตุจากการตกบันไดจากการปีนต้นไม้เพื่อไปตัดต้นไม้นะคะ แล้วก็ตกบันไดร่วงลงมา ทำให้สะโพกด้านขวาของพี่แอลเนี่ยกระดูกสะโพกหัก วันนี้แตนก็เลยเสิร์ฟกำลังใจถึงบ้าน โดยนำกระเช้าผลไม้แล้วก็นำนมของเล็กๆน้อยๆมาเยี่ยมพี่แอลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมอวยพร แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แอลหรือว่าพี่สาวคนนี้นะคะของพวกเราแฟนคลับทุกคนนะคะ เรามาเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แอลกันค่ะ พี่แอล
รู้
จามา
สวัสดี
โอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก เป็นไงบ้าง ไป
ดีของหนู ไปทำอีท่าไหนเนี่ย
จะยัง แต่
ดูลุกขึ้นเลยอ่ะลุกขึ้นเลยอ่ะ
ดีใจแกดีใจ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ดีใจมากสั่นเลย
แต่นั่ง
ตัวสั่นเลย กำลังใจกำลังใจมาถึง
เป็นยังไงอะไปทำอีท่าไหน
กำลังใจ เอาบันไดพาดต้นปาล์มจะขึ้นต้นปาล์มไง
บันไดไปพาดต้นปาล์ม
ต้นปาล์มอย่างเงี้ยแล้วก็บันไดพาด
แล้วตัดต้นปาล์ม
แล้วบันไดมันก็หล่นคนก็หล่นมากับบันได
เราก็ หล่นตามบันไดอันนี้คือผ่าตัดแล้วตัดใหม่แล้วเรียบร้อยอุ้ย
นี่ตัดใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เขาจะให้เอานี้ออกแล้วพรุ่งนี้ก็เอาเนี้ยออกได้แล้วแผลมันแห้งดีแล้ว
แล้วนี่คือใส่เหล็กเหรอ
ใส่เหล็กข้างในยังไม่หาย
ไม่ที่ต้องใส่เหล็กเพราะอะไรกระดูกมันแตกเหรอ
กระดูกหัก
หักเลยเหรอ
ต้องดามไว้โอ้ยเวลาทำอ่ะเจาะแล้วก็ตอก
ขวัญเออขวัญมา
สวัสดีค่ะ ใครอะอ๋อ
ไอหวานมาพร้อมไม้
ไอ้หวานมาพร้อมไม้
ไอหวานมาพร้อมไม้
ไม่ได้บอกใครมา
มาดิ แค่รู้ก็ใจหายแล้วว่าทำไมไปทำอีท่าไหนแล้วอายุเยอะแล้วก็ไม่ควรปีนแล้ว
ต้นไม้มันเยอะเนี่ยเบาตัดหมดแหละเยอะแยะรกหมดเลยเนี่ย
จริงๆน่าจะให้ผู้ชายหรือจ้างใครมาตัดเอา
ก็อยู่บ้านว่างก็ทำมาเรื่อยๆไป
นี่เนาะ
<laughs> ตอนนี้ว่าง
ว่าตั้งใจมาหาโดยตรง
โอ้
ตั้งใจมาจริงๆจะมาตั้งแต่ตอนนู่นแล้วแต่ตอนเราติดถ่าย
ขอบคุณนะ
วันที่ 3 เนาะที่รู้เนาะวันที่
MV ไง ใช่
ที่ว่าไทยเอ็มวีวันนี้ทำไม่
5พี่แอล
ใช่
นั่นแน่ อยู่บ้านคนเดียวแล้วแฟนก็ไปทำงาน พอดีวันนี้ไปส่งลูกสาว เมื่อกลางวัน ที่จริงเย็นนั้นต้องไปส่ง
คันนี้ใครไปส่ง
ตอนนี้ก็เลยส่งเมื่อกลางวัน เลยอยู่บ้าน
เราไปส่งอีท่าไหนแล้วคะนี่
ก็นั่งรถไปกับแฟนแฟนกับพ่วง แฟนก็ขับรถไปส่ง ก็นั่งไปเขาด้วย ส่งลูกสาวที่ในเมือง
ก็ยังอุตส่าห์ไปอีก
ในเมือง
แผล
ขึ้นรถ
สรุปกระดูกหักเลยนะ
หักตอนแรกนึกว่าไม่หัก
ต้องใส่เหล็ก คือตอนนี้ก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวเนี้ยช่วย
แต่ก็คือพอพยุงพอเดินได้
ได้ แล้วตัวนี่ไงขายังดีอยู่
คือดีฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้ที่หักฝั่งเดียว แล้วไหล่เลยเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรเลยก็เป็นข้างตรงนี้อย่างเดียว
ก็คือสะโพกลง สะโพกที่ลง
ก็ยังโชคดีที่หัวเหอะไม่ลง
โอ้ยเนาะ
หนูเอา
โอ้โห
กระเช้ามาเยี่ยมนะ
ตาไม้แดง
ผลไม้แล้วก็นม ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เล็กๆน้อยๆนะ จุดเกิดเหตุนี่คือต้นที่ทำให้พี่แอลตกลงมานะคะพี่แอลน่าจะปีนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปตัดมันหรอหรือว่ายังไงอะน่าจะตัดกิ่งนี่แหละโอ้โหต้นสูงมากแล้วปีนไปยังไงท่าไหนณจุดเกิดเหตุค่ะทุกคน
สูงมากประมาณกี่เมตร
ใช่ ใครที่อายุเยอะๆแล้วก็อย่าไปปีนอะไรแบบนี้นะอันตรายเพราะตกลงมาในอะไรเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะรุ่นนี้เนาะอย่าทำอย่าหาทำเดี๋ยวไปหาพี่แอลกันค่ะทุกคน บ้านน่าอยู่นะเนี่ยพี่แอล
รกเลยเนี่ยเห็นเปล่า
บ้านน่าอยู่
พอหน้าฝนเนี่ยรก
ก็นี่แหละเพราะต้นไม้เยอะนี่แหละตกต้นไม้เลยตกกระไดเลยพี่แอลนะคะทุกคนพี่แอลคือ FC ตั๊กแตนที่ติดตามตั๊กแตนมาหลายปีมากแล้วก็คือก็ไม่ใช่ว่าไปทุกงานนะแต่ก็คือแบบถ้างานไหนที่แกสะดวกหรือแกใกล้ๆอย่างงานสำคัญสำคัญงานเปิดอัลบั้มงาน meeting งานอะไรอย่างเงี้ยพี่แอลก็จะให้ความสำคัญแตนตลอดแล้วก็แบบว่าเป็นห่วงตลอดรักตลอดเป็นห่วงใส่ใจในทุกๆเรื่องหวังดีเป็นคนที่หวังดีแล้วก็แบบว่าคอยเขาเรียกอะไรอะเวลามีอะไรนิดนึงก็จะท้วงติงแตนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแต่งตัวเรื่องเพลงแบบนั้นเพลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปแบบว่าดูตามคอมเมนต์ว่าคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้เยอะไปนะ
ใช่ก็จะอารมณ์หัวโบราณนิดนึงนะแต่ว่าเขาก็จะคอยบอกแต่ว่าใช่แต่ว่าก็คือก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรเขาคือคนหวังดีคนหนึ่งอะไม่เคยโกรธเขาเลยมีแต่รักเขาเพิ่มเติมมากขึ้นทุกวันเพราะว่าเขาคือคนที่แบบว่ารักเราจริงๆคนที่รักเราเขาจะคอยบอกคอยเตือนเราแบบเนี้ย
ไม่อยากให้ใครว่าแตน
เตือนแต่ก็ support ตลอด
ใช่เตือนแต่ก็ support แอบไปตบเขาบ้างป่ะไม่รู้
ไม่ตบ
แม่
ไม่เคยทะเลาะกับใคร
แม่ในคอมเมนต์แม่ไม่เหมือนในเตือนเลยค่ะแม่
ไม่มี
พาดูส้มโอบ้านพี่แอลนะคะมีผลไม้เยอะเลยบ้านพี่แอลมีส้มโอมีละมุดเนี่ยดูละมุดดิเต็มเลยอะลูกโอ้โหดกมากเลยคือสุดอะแบบลูกเต็มเลยอะโอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้านี่มะเฟืองนะครับกำลังพี่แอลปลูกอะไรก็งามอ่ะเนี่ยก็เพราะว่าใส่ใจนี่ไงตกกระไดเลยปีนต้นไม้เดี๋ยวพาไปดูกระท้อนตรงนู้นอุ้ยมะนาวไอ้มะกรูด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 เจ้านี่มาเยี่ยมคนป่วยหรือว่ามาเที่ยวสวนผลไม้วะเนี่ยมะกรูดเพียบเลยโอ้โหบอกมี่ แม่เจ้าโอ้โห ไหนอันไหน ข้างบนเนี่ยดูยังไงให้มันสุกอ่ะโอ้โหแต่ว่าได้กลิ่นหอมๆนะอุ้ยมีผึ้งด้วยทุกคน โอ้โหลังเบลอ
อุ้ยเหี้ยงู
Surprise, motherfucker.
ยัง
งู คืองู
งูด้วย
อย่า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 งู
งูกับผึ้งทำไมมันอยู่ด้วยกันวะ
จริงนี่ไงนี่ไงดูงูไม่เอาดีกว่าซูมเอาดีกว่าไปไหนแล้ว
นั่นน่ะอยู่ปลายนั่นน่ะเห็นป่ะนั่นน่ะนี่ผึ้งนู่นงู มาดูกระท้อน
ไม่กล้าเดินป่าแล้วนะ
มาดูแลต้นไม้ก็ดีเนาะได้กินทุกอย่างเลยผลไม้พันธุ์พืชต่างๆ
ดูดีๆ
ฝรั่งก็มี
นี่ใกล้
ไอ้ยะ นู่นเต็มเลยเต็มเลยนู่น มันเห็นไหมนะ
เห็น
โอ้ เอ๊ะมันโดนพายุแน่เลยมันร่วงเต็มเลยว่ะมันน่าจะโดนพายุซัดใช่ปะร่วงเต็มเลยอะดกมากเนี่ยที่สวนพบพรก็ลูกเท่านี้แหละเดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยวสวนพบพรมาเยี่ยมคนป่วยหรือมาตลาดผลไม้เนี่ยไอ้นี่ต้นอะไรวะนะโอ้ส้มโอต้นนู้นลูกใหญ่มากเลยข้างห้องน้ำฝั่งนู้นอะ
ที่เจอเฮ้ยอะไรอะพึ่งปะ
เฮ้ยอี
จังพึ่งอีกปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหรือคิดเองใช่ปะมีปะอ๋อมันพุ่งกันเฉย
ไอ้ ฟอน
ๆไม่ไงก็นึกว่ามัน
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ YouTube ช่องพบพรภาคินนะคะ ก็ฝากส่งกำลังใจให้กับพี่แอลด้วยอวยพรให้พี่แอลหายไวๆด้วยนะคะสำหรับ FC ใครที่สนิทกับพี่แอลที่เคยไปร่วมดู concert กับตั๊กแตนด้วยกันก็มาเยี่ยมพี่แอลได้บ้านพี่แอลอยู่ไม่ไกลค่ะอยู่แค่นครปฐมนี่เองอันนี้อำเภออะไรนะกับกำแพงแสนนครปฐมและบ้านไม่ได้หายากเลยบ้านอยู่
รั้วสีชมพู
<laughs> บ้านน่าอยู่มากนะคะ ก็มาเยี่ยมมาเยือนได้เนาะเพราะพี่แอลก็ถึงเวลานั้นพี่แอลก็ไปเยี่ยมพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วก็ตลอดไปนะพี่แอลนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลาทุกคนไปพร้อมกันกับพี่แอลนะคะทุกคนอวยพรพี่แอลด้วยนะ